สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับเรื่องของเพลง cover นะคะ วันนี้เนี่ยก็อยากจะ cover เพลงที่มันง่ายๆ สบายๆนะคะ นั่นก็คือเป็นเพลงประกอบละครนะคะ เกมร้ายเกมรักถึงแม้ว่าจะลาจอไปแล้ว แต่ว่าเพลงนี้ยังประทับใจกันอยู่ค่ะ ของปราโมทย์ ปาทานนะคะ ชื่อเพลงว่าที่รักเนาะก็เดี๋ยวลองฟังภาษาไทยกันก่อนดีไหมสักท่อนหนึ่ง sample นะคะ แล้วก็จะไปกับภาษาอังกฤษด้วยกันค่ะ ซึ่งจะบอกว่าเพลงนี้ไม่ยากดังนั้นเนี่ยเราจะไม่ได้เน้นแปลศัพท์อะไรกันมากมาย เพราะว่าแน่นอนมี Subtitle ให้อยู่แล้วนะคะ ลองฟังกันเลยกับเพลงที่รักค่ะ เริ่มเลยนะ
จะรักเธอไปจนตายทั้งหัวใจให้เธอไปหมดแล้ว Will love you till I die all my heart is given to you ที่รักเธอคือดวงใจของฉัน My love you are my heart and soul จะรักเธอไปนานๆจนจะรักใครไม่ได้ This love will never fail I can love no one else ที่รักฉันรักเธอได้ยินไหม My dear I love you did you hear
จบค่ะ ตอนนี้ก็ใครที่จดเนื้อเพลงไม่ทันนะคะ ไม่ต้องย้อนกลับไปดูเพราะว่าสุดท้ายค่ะ เราก็จะมีรวมฮิตให้เลย Make a Dance นะ ทั้งทั้งเป็นภาคไทยแล้วก็เป็นภาคอังกฤษ เดี๋ยวจะเริ่มจากภาคไทยก่อนนะคะ แล้วก็จะต่อกันด้วยภาษาอังกฤษเลยค่ะ
จะรักเธอไปจนตายทั้งหัวใจให้เธอไปหมดแล้ว ที่รักเธอคือดวงใจของฉัน จะรักเธอไปนานๆจนจะรักใครไม่ได้ ที่รักฉันรักเธอได้ยินไหม Will love you till I die all my heart is given to you My love you are my heart and soul This love will never fail I can love no one else My dear I love you did you hear
นี่แหละก็จะเห็นว่าเราเอาภาษาอังกฤษนะคะ เข้ามาเชื่อมโยงกับเพลงที่เราชอบชอบกันนะคะ แล้วก็มาแปลกันเนาะเนี้ยตอนนี้ใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะขวนขวายหาความรู้ค่ะ ทั้งภาษาอังกฤษ แล้วก็วิชาอื่นๆนะคะ ยังไงพี่นุ้ยกับนุ้ย English ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าจะติดตามต่อกันก็มาที่นี่ได้เลย ดับเบิลยู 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 ดอท nuienglish นะ nuienglish ดอท คอม หรือว่าจะเป็นเพื่อนกันก็ Facebook ไงก็เป็น ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม แล้วก็ slash nuienglish นะคะ ยังไงก็เข้ามาคลิกไลค์กันได้ค่ะสำหรับวันนี้พี่นุ้ยก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายจ้า